สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับก็พบกับช่อง b&m Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาแกะ นะครับแล้วก็รีวิวกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้นะครับเป็นไฟเลี้ยวตาแมวนะครับสำหรับใส่ รถจักรยานยนต์นะครับหรือว่าดัดแปลงใส่จักรยานใส่ รถยนต์อะไรก็แล้วแต่นะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับท่านผู้ชม เป็นไฟเลี้ยวตาแมวนะครับตัวนี้นะครับกันน้ำ นะครับท่านผู้ชม ตัวนี้นะครับ ราคานะครับที่ผมสั่งมานะครับ29 บาทนะครับท่านผู้ชม1คู่29 บาทถูกมากนะครับแต่ไม่รวมค่าส่งนะครับมีเก็บเงินปลายทางนะครับท่านผู้ชม วิธีการต่อใช้งานนะครับก็ แดงบวกดำลบนะครับ ก็คือถ้าต่อกับ แบตเตอรี่นะครับก็ สีแดงก็เข้าบวกสีดำก็เข้าลบก็จะติดสว่างทันทีนะครับ เดี๋ยวจะไปดูกันนะครับว่ามันจะสว่างแค่ไหนนะครับท่านผู้ชม ในส่วนของวัสดุนะครับก็โอเคนะครับ แข็งแรงดีนะครับดูแล้วนะครับไม่น่ามีปัญหานะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับท่านผู้ชมว่าแสงจะเป็นยังไง มาดูแสงกันเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับก็ประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชม นี่ขนาดกลางวันนะครับแสบตาใช้ได้เลยนะครับ นี่ครับ ท่านผู้ชมคนไหนสนใจนะครับลิงก์สินค้านะครับผมจะ ทิ้งไว้ตรงช่องแสดงความคิดเห็นนะครับ ไปกดดูกดซื้อกันได้นะครับสำหรับท่านที่มองหาอยู่นะครับ ต่อครับมอเตอร์ไซค์นะครับหรือว่าดัดแปลงใส่จักรยานอะไรก็ว่ากันไปนะครับจะแปลงใส่รถยนต์อะไรก็ได้หมดนะครับตัวนี้นะครับนี่ครับราคาถูกแน่นอนนะครับไปกดดูกดซื้อกันได้นะครับนี่ครับ ประมาณนี้นะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ดูเป็นแนวทางนะครับเผื่อใครที่มองหาอยู่นะครับก็เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ ดูรีวิวก่อนซื้อนะครับจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับนี่ครับก็ประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ